สวัสดีครับ พี่น้อง ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ตามวลจะมาทำ ไอฮอร์โมนนมสดกับฮอร์โมนไข่นะครับ แต่อันดับแรกตามวลจะพาทำฮอร์โมนไข่ก่อนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ ใกล้เข้า ใกล้จะออกรวงแล้วนะครับเนาะ เราก็มาทำฮอร์โมน ไอฮอร์โมนไข่ไว้ฉีดไว้พ่นหรือว่าฉีดพ่นผลไม้พวกนี้แหละครับไอ้พวกเป็นฝรั่งเป็นผลไม้ตัวอื่นๆเนาะแล้วที่แน่ๆก็จะเอาฉีดพวก ไอ้ข้าวนะครับพี่น้องช่วงรับรวงนะครับพี่น้อง เราต้องฉีดไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้จะได้ อุดมสมบูรณ์ไปด้วย เมล็ดนะครับ เนาะ ตามวันก็จะมีวัตถุที่จะใช้นะครับก็มี ไอ้ น้ำเปรี้ยวนะครับ แล้วก็ไอ้ จะให้ดูนะครับเนาะ ก็จะมีโยเกิร์ตนะครับหรือว่ายาไม่ใช่โยเกิร์ตหรอกเป็นยาคูนะครับ แล้วก็เป็นไข่นะครับนี่อันนี้ก็เรียกว่า ฮอร์โมนไข่นะครับ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลทรายแดงเพราะว่าผมไม่มีกากน้ำตาล นะครับ อันดับแรกเรามาทำไข่ก่อนนะครับเนาะ ก็มีไข่ผมใช้วันนี้จะใช้ไข่อยู่แปดแปดฟองนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวว่าแล้วก็จะจะทำตัวนี้ก่อน จะทำไข่ก่อนเนาะพี่น้องนี่แหละ จะทำไข่ก่อนนะ อันดับแรก ทำไข่ก่อนตีไข่ก่อนเนาะ ผมจะใช้ตัวนี้แหละ เดี๋ยวก่อน เราตีไข่ให้ให้นั้นก่อน ครับ คือช่วงนี้เราหมักไว้ก่อนนะครับ หมักไว้ก่อนเพราะเราจะจะใช้ ฉีดพ่นนะครับ รับรวงข้าวช่วงนี้นะครับ หนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะกินข้าวสากแล้วเนาะ ข้าวก็เริ่มตั้งท้องแล้วนะครับ เป็นเหล็กในแล้วก็เพราะช่วงนี้เขาก็เริ่มหว่านปุ๋ยหว่านอะไรเราก็เราก็ฉีดพ่นนะครับ สักหน่อยนะครับไม่ต้องมากนะครับ อันนี้แตกเดี๋ยวผมจะนั่นเดี๋ยว แตก ส่วนเปลือกไข่นะเราก็ขยำขยำแล้วก็ใส่ด้วยกันได้นะครับ ใส่ถุง ขยำขยำแล้วก็ ขยำให้ ให้เละพอนะเราไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะครับ เดี๋ยวใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ อันนี้มันจะเป็นแคลเซียมอย่างดีนะครับพี่น้องเนาะ แคลเซียมอย่างดี เราก็เอา น้ำตาลลงไปครับน้ำตาล ตอนนี้ผมจะใช้ไม่มากนะครับน้ำตาลอยู่ประมาณจะเต็มแก้วนะครับพี่น้องน้ำตาลทรายแดงนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็จะเป็น ยาคูนะครับใส่ลงไปหนึ่งขวด นี่ยาคูเนาะ นี่แหละ แล้วก็จะเป็น อันนี้เป็นแป้งข้าวน้ำหมากนะครับพี่น้อง มือที่หนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ มือที่หนึ่ง อ่า พอดีเสียงข้างนอกอยู่ เราใส่ผสมไปเลยครับ มันจะเพราะว่าใช้เวลานิดหนึ่ง อันนี้เป็นแป้งข้าวน้ำหมากเนาะใส่ลงไป นะครับ คนทีเดียว เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ อันนี้เป็นโยเกิร์ตเดี๋ยวไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเนาะ เราก็ใส่ไปเท่านี้ก่อนแล้วก็คนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เห็นไหมพี่น้อง จะจะไม่ค่อยเห็นนะครับพี่น้องเนาะ จะมืดนิดหนึ่งนี่ครับ อันนี้ หมักไว้ เจ็ดถึงสิบสี่วันเนาะ เจ็ดถึงสิบสี่วันแล้วดูว่าเป็นถ้าถ้าเป็นแล้วก็จะหอมนะครับหอมมากๆเลยครับพี่น้อง นี่สำหรับตามวลทำเนาะ แต่ส่วนมากตามวลก็จะใช้ ใช้ต่อยอดนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นน้ำหมัก ไอ แปลว่ากล้วยสุกบวกกับไอ สับปะรดนะครับจะทำให้หวานนะครับพวกนี้นะครับ หอมหวานนะครับก็จะหมดแล้วครับก็เลยต้อง อืม เอานี้ก่อนเดี๋ยวผมจะต่อ จะเอาต่อ จะใส่ลงไปสักหน่อยนะครับจะเอาต่อ อ่า ให้เขา เป็นเร็วขึ้นนะครับ ใส่ลงไปหมดเลยนะครับ นี่แหละ อ่า นี่แหละ มันก็จะได้เข้มข้นขึ้นนะครับน้องเนาะ อันนี้สำหรับ ฮอร์โมนไข่นะครับ แล้วนะครับเนาะ เจ็ดถึงสี่วันนะเจ็ดถึงสิบสี่วันนะครับพี่น้อง นี่นะครับ พี่น้องรับชมไป ก็ดูว่านะครับ ก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะพี่น้องเนาะเอาก็ไม่เป็นไร ครับ นี้สำหรับ ฮอร์โมน ฮอร์โมนไข่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ เราก็ปิดฝาไว้นะครับเนาะ เสร็จแล้ว เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับไอ อันนี้ฮอร์โมนไข่ก็เอาเท่านี้ก่อนก็ เตามนก็จะทำคลิปดีๆมีสาระให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเราเอาไปฉีดพ่นนะครับลดลาด ได้ทั้งนั้นแหละแต่ตอนนี้เราทำไว้เตามนก็จะไปฉีดต้นฉีดมะม่วง ไอ้ฉีดฝรั่งช่วงนี้ฝรั่งนะครับเตามนจะฉีดพริกพวกนี้แหละครับฉีดได้นะครับ แล้วก็เป็นผลไม้อื่นๆแล้วที่แน่ๆก็จะ ฉีดข้าวนะรับรวงนะครับช่วงนี้นะครับฉีดข้าว นี่แหละอ่าก็ เนี่ย อ่ะก็ขอบคุณมากๆครับ ก็ขอบคุณมากๆสวัสดีครับสวัสดีครับ